สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่เกม Marvel Snap กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไต่ rank ให้ถึง 100 กันนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ rank ที่ 99 แล้วนะทุกคนแต่ ทุกคนเชื่อไหมไอ้ rank 99 เนี่ยคือผมติดมานานมากๆแล้วนะครับไม่ถึง 100 สักทีนะทุกคนคือแบบ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะกลับมาเดี๋ยวแพ้อะไรเงี้ยบางทีแพ้แบบโง่ๆด้วยนะทุกคนผมก็เลยคิดว่าเหมาะแก่การอัดคลิปมากๆเลยนะครับตอนที่อยู่แรง 99 นี่แหละนะเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเล่นครั้งเดียวแล้วชนะเลยนะครับเพราะว่าแบบ มันอาจจะแบบ 4-5 ตาหรือเป็น10 ตาเลยก็ได้นะทุกคนก็เลยแบบมาพิชิตแรง100 กันแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าอยากได้หลังการ์ด Infinite Deadpool ด้วยนะครับ โอเค แต่เราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go ลองดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะทุกคน สำหรับ deck ที่ผมเล่นนี่ก็จะเป็น deck สายผสมเนาะ ก็จะเป็นสไตล์ผมเนี่ยแหละทุกคน แต่ <laughs> ก็ดูในเกมแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ โอเค มาแรกก็เป็นซานดราเลยนะทุกคนอันนี้บวก1นะ ทุกการ์ดนะครับที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะ เราไม่มีการ์ดลงเลยทุกคน โอ้โหมียอนดูด้วยหรอ เรียบร้อยเลยแอนแมนไปแล้วครับ เรียบร้อย
โอ้โหดินแดนแห่งนี้เปลี่ยนแปลงและแปรผันอยู่เสมอ
อันนี้ จั่วการ์ด ของฝ่ายตรงข้ามนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมลง Scarlet Witch ตรงกลางเลยแล้วกันนะ ชุบ ต้องรอฝ่ายเขาก่อน คือถามว่าทำไมต้องลง Scarlet Witch ที่ตรงกลางเพราะว่า เวียดโวเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เลยว่าจะเปลี่ยนดินแดนนะ เราคิดถูกด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงขวามือสุดเนี่ยเป็นแองเจล่านะครับ ถ้าเกิดว่าลงการ์ดเต็มพื้นที่เนี่ยแองเจล่านี่คือแบบว่าพลังเยอะมากนะทุกคน ถ้าแองเจล่าลงเนี่ยแสดงว่าเขาน่าจะลงการ์ดตรงนี้เพิ่มนะ ผมว่าจะลงเป็นล็อกเก็ตไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามีการ์ดไปเดียวที่ลงได้ด้วยลองดู น่าจะลงตรงนี้นะเพราะว่าจะได้ buff ของแองเจล่าด้วย ไม่ลง เอากับมันดิ <laughs> แล้วมันไปลงตรงนี้ทำไมวะ งงกับมัน
คู่ต่อสู้สนับ
เฮ้ยเขา snap เลยเหรอทำไมเขามั่นใจขนาดนั้นนะ เราลงมอฟไปนะครับแล้วก็ลงเป็นอิเล็กต้านะค่ายอนดูนะ ดีปะวะ คิดก่อน ผมว่าลงเป็นไวท์ควีนดีกว่าอยากรู้ใบ การ์ดใบที่โหดสุดของเขาด้วยนะ ชึบ โอเคไนโคเลอร์ โอ้โหเอาอิเล็กต้ามาฆ่าเลยเนี่ย แค้นอะไรขนาดนั้น ชึบ อ๋อเขามีเจสสิก้าโจนนี่เอง turn นี้เป็น turn ที่5แล้วนะทุกคน รวดเร็วมากๆเลยนะเนี่ย ผมจะเอาเจสสิก้าลงนี่แล้วกันนะ แล้วก็ได้เวลาฆ่าไอ้นี่แล้วล่ะ ไนโคเลอร์เนี่ย ไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่านะทุกคน ถ้ามันไม่หนีการ์ดไปก่อนนะ เพราะว่ามัน ไอ้นี่เยอะมากเลยเนี่ย ไนโคเลอร์เยอะมากเลย โอเค ได้เวลาเชือดคอ ชึบ จัดไป เจือกไปโดนยอนดูอีก <laughs> โอเค มาถึงจุดนี้ เจสสิก้านี่ไม่ทันละ ก็ต้องเป็นฮักอยู่แล้วอะลงนี่แล้วกันนะ แต้มต่อมันแค่5เอง ตรงนี้มัน7นะครับ แล้วก็มีโอกาสเพิ่มเติมอีก ตรงนี้ work สุด work สุดแล้วล่ะ จัดไป ชึบ ปึ๊บ เป็น13อันนี้เราชนะละ6ผมว่านี้เราน่าจะชนะนะ บวกอีก5เป็น24โอ้โห22มันมี Ant-Man <laughs> มันมี Ant-Man อะจบเลย แม่ ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน เรียบร้อยทุกคนเหลือ98ละ <laughs> ผมบอกแล้ว เนี่ยผมจะแบบแพ้ๆชนะชนะอยู่เลทเนี้ยทุกคน คือแบบ ไม่ไปไหนสักทีนะครับผม ไม่ถึง100สักที มา โอ้โห การ์ดในมือนี่แบบว่านะ สูงๆทั้งนั้นเลย ตรงไหนคอร์เรอร์เปลี่ยน ขวาปลอดภัยสุดทุกคน Quicksilver โอเค ชึบ The Lab นะครับผม ลงการ์ดเต็มก่อนได้การ์ด 6G นะครับ มาเล่นนะ แบบ0 Energy ด้วยนะ ชึบ ปึ๊บ อันนี้ โอเค อันนี้จะเปลี่ยนเป็นสถานที่ก่อนหน้านี้นะครับ มาลองดูกัน เขาไม่เล่น The Raft นะ เท่าที่ดูนะ แปลงร่าง ชึบ Iceman นะครับ ฝั่งนู้นมี Iceman ด้วยนะสำหรับ Havok นะครับผม แต่ละ turn เนี่ยเขาจะสูญเสีย Energy 1 นะครับ แต่ว่าการ์ดนี้ได้รับ 4 Energy เลยนะ อุ้ยเราของตัวอะไรอะ ล็อกจอนะครับ หลังจากที่คุณลงการ์ดในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่นะครับ สลับการ์ดที่ลงกับการ์ดใน deck ของคุณ อ๋อ
คู่ต่อสู้สนับ
โหเขา snap อีกแล้วเว้ย เขาเอาเรื่องแล้วเนี่ย ขอดูนะ ถ้า work สุดในตอนนี้ การฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เล่นสายต่อเนื่องด้วยมั้งเนี่ย น่าจะเล่นกึ่งๆสายเปิดตัวด้วยนะ เอาไว้ควีนลงน่าจะคุ้มสุด ถ้าตาหน้าเราน่าจะลงแอนท์แมนแหละ ชึบลง ปึ๊บ โอเค เขาเล่นสายเปิดตัว เล่นสายเปิดตัว ลงเจสสิก้าโจนไปน่าจะคุ้มสุด แล้วก็แอนท์แมน คิดว่าคุ้มสุดนะ คิดว่าคุ้มสุด ไป ลุย เพราะว่ามันอยากเก็บ Spider-Woman ไว้ขวามือ ได้มาละ เป็นเอาตอนนะครับผม ยังจะมี1 Energy อีกนะเนี่ย โอเค โอเค มาดูกัน เอาตอนนะครับผม คือส่งโดรน 4 ใบนะครับ ที่มีพลังต่อสู้-2นะครับ ไปยังพื้นที่อื่นๆนั่นเองนะ เราก็ลงไปเลย ลงไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก
โอ
แนปไปด้ว้ย
snap
อย่ายอมแพ้นะมึง ป้าบ 22 ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว
เรื่องขัดใจข้า
เขาเล่นอะไรของเขาอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมเขาลงแค่เมดูซ่า บ้าบอ
ชัยชนะ
หืม ทุกคนคิดว่าอันนี้เป็นบอทปะ ผมคิดว่านะ อันนี้ส่วนตัวของผมเอง ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่บอท เพราะบอทไม่น่าโง่ขนาดนี้ <laughs> ผมไม่ได้ว่าคนเล่นนะ แต่แบบ ผมว่าเขาน่าจะลืม เขาน่าจะเผลอเลย เพราะว่าผมก็แพ้โง่ๆอย่างเงี้ยหลายรอบ เพราะว่าลืมเหมือนกัน บอกเลย แล้วก็เอาตอนผมเข้าใจผิดนะครับผม ตอนแรกผมนึกว่าส่ง-2ให้ฝ่ายตรงข้าม อ๋อ ส่ง2ตัวมาที่ฝั่งเรานะ ก็คือไอ้พวกนี้นี่เอง โอเค โอเคครับ ชนะได้8เลย ถือว่าสุดยอดมาก อ้าว เชียร์100พอดีเลย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย100เหรอ สุดยอดไปเลยทุกคน ได้แค่2ตา 100 <laughs> เฉยเลย อันนี้คืออะไรอ่ะยินดีต้อนรับสู่ rank Infinite นะครับตอนนี้ rank ของคุณจะถูกแทนที่ด้วยตำแหน่งตารางอันดับ ตำแหน่งของคุณจะกำหนดโดย Snap Point หรือ SP นั่นเอง ยิ่งคุณชนะด้วยคิวมากเท่าไหร่จะยิ่งได้รับ SP มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ Snap Point ของเราอยู่ที่ 4,666 นะ อันนี้น่าจะเป็นอันดับปะ 60,000 เข้าใจแล้วโอเค อ๋อนี่ไงจะเป็นอย่างนี้แทนนะครับ อ๋อ นี่เราได้หลังการแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลยทุกคนดูดิ คือถ้าเกิดแบบหันมาทางซ้ายเป็นสีแดงหันมาทางขวานี่จะออกแบบเป็นสีเหมือนวูล์ฟเวอรีนนะครับสีแบบ เหลืองๆหน่อย เยี่ยมไปเลยไปเปลี่ยนหลังการ์ดกันทุกคน เชิบ ขอเปลี่ยนหลังการ์ดหน่อยสิ อันนี้เลย นี่ ใช้เลยครับผมโอ้โหเป็นไงอย่างเท่ ฉายาเรามีอะไรมั่งอ่ะอันนี้อมเพียงจงหายแล้วก็สวมหน้ากากเพื่อความปลอดภัยของคุณนะครับผม ผมชอบนี้มากสุดแหละชอบ dubstep มากสุด <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นสักตาแล้วกันเนาะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วอะ ไม่เห็นมีรางวัลอะไรให้เลย ก็ไปเล่นอีกสักตาหนึ่ง โอ้เรามีแบบเร่งอันดับติดท้ายด้วยนะเนี่ยอย่างเท่เลย ชึบ อันนี้ชื่ออะไร Eternal นะ Eternal Eternal เออ ไม่คิดเลยเนี่ยว่าอ่านคลิปปุ๊บ จะพูดยังไงดีวะ อ่านคลิปปุ๊บเล่น2ตาคือผ่านแรงค์100เลย โอเคผมลงไปก่อนชืบแอนท์แมนนะ จั่วการ์ด2ใบ สวย ตรงเลยครับผม ชึบ เมดูซ่าอุ้ยแสดงว่าเขาเกลือมากเลยไม่มีการลงเลยเนี่ย โอเคอันนี้ เราต้องลงใบที่2ที่นี่นะลงใบแรกไม่ได้นะครับ ผมจะเล่นเป็นคลาสเซนด้าลงตรงกลางเลยแล้วกันนะ ไหนๆเรามีเมดูซ่าแล้วไงลงตรงกลางแล้วจะ work สุด ได้5โอเค ลงเจสสิก้าไว้ซ้ายแล้วกัน เพราะว่าใน turn ที่5เราจะลงเป็นSniper Woman นะครับ ไว้ตรงกลางแบบนี้ ชึบ อย่างนี้น่าจะ work นะ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะลงหักไว้ซ้ายสุดนะครับ อย่างนี้น่าจะได้อยู่ แคสเซนด้าเราเพิ่งมานะทุกคน แต่ไม่ได้เล่นละ ปื๊ด โอเคต่อให้เขา มีฮักที่เขาดูดการ์ดเราไปด้วยไวท์ควีนนะ เขาก็ไม่ชนะเราอยู่ดีตรงกลางนะแล้วก็ทางซ้ายด้วย เนี่ยถ้าเกิดเราลงเนี้ย เราก็บล็อกฮักเขาละถ้าเกิดว่าเขามาลงตรงนี้เนาะ ส่วนถ้าเขาลงตรงกลางอย่างแกไม่ชนะยอม <laughs> ยอมแพ้ดีกว่า <laughs> เป็นผมผมก็ยอมนะครับเพราะว่ามันชนะ3ทางเลยอะ แล้วก็ใน turn สุดท้ายด้วยมัน ค่อนข้างน่าลำบากนะครับ อ๋อมีแต้มขึ้นอย่างนี้ด้วย ก็เหมือนกับ สำหรับคนที่ผ่านแรง100ไปแล้วเนาะแล้วก็อยากจะเก็บอันดับตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เล่นต่อแบบชิลๆได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนั้นทุกคน มาขออีกสักตาแล้วกันนะเดี๋ยวจะไปละขออีกตาเอง ขออย่าแพ้ก็พอ <laughs> เขินเลยนะถ้าแพ้เนี่ย <sighs> เหมือนจะหาคนนานแล้วนะทุกคน มาแล้วชุบ ติดไฟได้อย่าเข้ามาใกล้หรือเปล่า โอ้ย ทำไมรูปโปรไฟล์เขาเท่จังวะ The Hub นะครับแจก การ์ดสุ่ม อันนี้หากคุณกำลังชนะในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่นะครับบวก3ให้พลังต่อสู้ในพื้นที่อื่นๆนะ โอเคไม่มีการลงเลยเกลือมาก โอ้โหเขามีเลนฮักด้วยทุกคน งานงอกแล้วไง การ์ดที่นี่-2ไม่เป็นไรเราลงไปเถอะ ชุบ อุ๊ยหลังการ์ดเขาอย่างเท่อะ อู้ ไอตัวนี้เหมือนผมเคยเห็นอยู่นะไอเซบาสเตียนชอเนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เขาได้รับพลังต่อสู้นะจะเพิ่ม บวก2ให้พลังต่อสู้เขาด้วยนะแต่ต้องเป็นพลังต่อสู้ที่เป็นถาวรนะครับ อะไรประมาณนั้นแหละทุกคน อันนี้เพิ่มการ์ด1 Energy ให้เรา3หมอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ3 Energy เหรอ แล้วเมื่อกี้เขาลงไปได้ไงวะ ขอดูนะการ์ด1 Energy ลงนี่แล้วกัน แค่นี้ก่อน วิอะไรอ่ะ อันนี้เป็น Queen Jet อ๋อ การ์ดที่ไม่ได้มาจากเด็กเริ่มต้นของคุณใช้ Energy ลดลง1นะครับ อ๋อ โอเคโอเค เราได้การ์ดใบนี้มาว่ะ1การ์ด4ใบในมือฝ่ายตรงข้ามมาลงในพื้นที่ของเขานะครับ ไอ้ตัวนี้เหมาะกับแบบพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะเหมาะมาก ผมจะลงเป็น เป็นไอ้นี่แล้วกันนะ เนี่ยชื่ออะไรวะ ชื่อโอเมก้าอ๋อโอเมก้า <laughs> มองเห็นไอ้สัญลักษณ์อันนี้เป็นโอเมก้าก็จริงอะแต่แบบมองไกลๆไม่รู้เรื่องเลยทุกคน โอเคมาลองดู ตัวอะไรวะ ตวัดหนวด ชืบบวก3โอ้โห มันเทิงเริงใจ มันเทิงเริงใจละงานนี้ไอ้สอง ลงอะไรดีเลยเนี่ย ถ้าลงอันนี้12ไปปุ๊บ แต้มต่อ1อันนี้แต้มต่อ เท่าไหร่นะเนี่ย แต้มต่อ8เลย ลงนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดมาลงฝั่งนี้ก็ โอ้โหมันมีไอ้บ๊อบด้วยเหรอ โหการ์ดเขาโหดมากเลยนะทุกคนบอกเลย ตอนนี้ต้องยอมแล้วล่ะเพราะว่า <laughs> เขามีทั้งเรดฮักมีทั้งบล็อบเลยนะครับ ไอ้บ๊อบนี่มันจะกินจนกว่า ตัวมันเองจะถึง15หน่วยปะ อะไรแบบเนี้ยหรือจนกว่าการจะไม่มีอ่ะ เขามีเรดฮักด้วยแหละ อิ่มอร่อยเลยงานนี้ยอมไปก่อนแล้วกันนะ โทษครับพี่ <laughs> ขอยอมแล้วกัน
ยอมแพ้
<laughs> เก่งมากเลยการเขาโหดๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน เขาวางการ์ดไม่กี่อันอะปุ๊บปั๊บเรียบร้อยเลย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ชนะแรงขึ้น33พอแพ้นี่แรงตกไป40กว่าเลยนะเมื่อกี้ ขออีกสักตาแล้วกันนะขอแบบ ชนะดีๆสักตาแล้วกัน มาแล้วครับผม 24G มาชแวม โอเคไม่มีการลงข้ามก่อน แล้วก็ ดูดิสิ โอ้โห สุ่มอีกแล้วทุกคน อันนี้ก็คือ เป็นสุ่ม10ใบนะครับแผนเด็กของเรานะ ก็หวานเจี๊ยบกันไปนะ โอ้โห ทิ้งการ Energy สูงสุดในมือไม่เอานี่เราเอาแคสเซนด้าลงเลยแล้วกันนะครับ เราเอาลงทางนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะพัดไปทางขวาสุดนะ ปรื๊ดโหบวก9เลยเหรอ คือเราขโมยเขามานะทุกคนก็คือ เนี่ยตัวเนี้ยได้9แต้มใช่ไหมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในเด็กอะคือ-1หมดเลยนะครับอันนี้อะไรอะน้องแมว กูสนะครับ ต่อเนื่องทั้งสองฝ่ายไม่สามารถลงการ์ดที่ใช้4 5 หรือ 6 Energy ในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่นะ ว้าว อันนี้น่าสนใจนะเนี่ยบล็อกเลย ใช่ไหม ลงแม่ให้หมดเลยไหม <laughs> ลงแม่ให้หมดเลย ข้าขอบล็อกพื้นที่นี้อะไรอย่างเงี้ย ชื่ออุ๊ยอะไรอ่ะ ตวัดหนวดอีกแล้ว พบซัมเมอร์ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด โอเคประมาณนี้ อันนี้แคนคูนคืออะไรเอ่ยพลังต่อสู้ที่นี่จะไม่ถูกนับ รวมกับการชนะเกมนะครับอ้าว อร่อยเหาะเลยไอ้พวกนี้ก็ไม่นับแล้ว <laughs> เรามาลุยกันฝั่งนี้นะครับทุกคน โอเคนี่ด็อกเตอร์ดูมนะก็คือส่งดูมบอทนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราฆ่าเราจะ เสียไอ้นี่ไปนะ อะไรออด ลบข้อความฝั่งตรงข้ามอ๋ออะไรออด จะเอานี้ดีอะจะเอาม็อบตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ถ้าเกิดว่าเอา Lady Sif ลงไปเนี่ย เราก็จะฆ่าไอ้นี่นะครับอะไรออดไปนั่นเองนะ เพราะว่ามันจะนับจี้สูงสุดในมือของเรา อ้าว เขายอมแพ้แล้วทุกคน โอเค เย่ บวกมาเท่าไหร่32ครับผม อุตส่าห์คิดตั้งนาน <laughs> โอเคเรียบร้อยทุกคนโอเคครับทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับในคลิปในวันนี้นะผมสำหรับ Marvel Snap นั่นเองเนาะก็สำหรับในคลิปหน้าเนี่ยน่าจะแบบ อาจจะเล่น Conquest นะ ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นทัวร์นาเมนต์อะไรแบบนี้ทุกคนอาจจะเล่นอันนี้แทนนะครับหรือไม่ก็เจอกันในพวกอีเวนต์หน้าเลยนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้มาเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับผมคือแบบแวะๆมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แวะไปเล่นเกมอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเจอกันอีกทีก็นานเลยนะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เอ้ยไม่ใช่ดิยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วย <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ